มาดูคลิปกัน หลังจากที่ดองคลิปไว้ประมาณ 2 เดือนแล้ว นี่กำลังเดินทางจากมิวนิกไปที่ Chiemsee นะ Chiemsee ก็เป็นทะเลสาบทางตอนใต้หรือตะวันออกเฉียงใต้ของเยอรมันสักอย่าง ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไปเดิน 10 กิโลเบาๆ ไม่ได้ไป trekking อะไรขนาดนั้น อู้ นี่ใกล้ถึงแล้ว สวยมาก สวยแบบ อันนี้แต่งหรือเปล่า สวยรูปแต่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ เกลียดคำว่าเนาะอะ เออ นี่ถึงแล้ว แล้วก็เดิน เมเปิลเมใจ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปอีก โอเค สภาพอะ สิ่งแวดล้อมคือดีมากนะ โอเค เอ๊ะ อันนี้คือสภาพแวดล้อมก็คุ้นๆ เหมือนที่ใดที่หนึ่งในไทยเนาะอีกละ เป็นอะไรกับเนาะมาก นี่ก็จะมีคนมาปั่นจักรยาน นี่ถ่ายรูปกับทะเลสาบถึงทะเลสาบแล้ว ไหน นี่อะไรเนี่ย นี่เดิน เดิน เดินนะ ข้างหลังเนี่ยทัดหูอะไรอะ ข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้ นี่อันนี้ก็ถึงโบสถ์เล็กๆ ข้างทางเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นโบสถ์ที่มีเสาโรมัน เดี๋ยวเสาโรมันก็มา นี่เป็นเสาหลัก เขาบอกว่าเป็นเสาหลักไม้ของโรมันนะ กับ อ้าว อ่ะ ไม่ทัน อันนี้คืออะไร อันนี้เรียกโบสถ์ฟาเคียเคออยู่ในเมืองเคียมมิงนะ อ่ะกำลัง แล้วก็เดินทางกลับกัน เพราะว่าเหนื่อยมาก ตัดภาพเลย ตัดเลย นี่ขาหมูเยอรมันที่มากับคนที่ไม่กินกระดูก แล้วก็จะตัดกัน ไอ้อีก้อนนั้นน่ะ อร่อย ชอบ กลืนลงคอไปได้เลย ดี ดีงามมากๆ บ๊ายบาย เท่านี้แหละ